สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
ยังอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนะครับ คุณพุทธิรัตน์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์หรือว่าคุณปั้นนะครับ แล้วก็คุณพึ่งครับวิภาวันภาวิทยาลาภครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นไปคว้าอันดับที่ สิบเอ็ด จากการแข่งขัน เอฟ อี ไอ Open European Endurance Championship สองพันสิบสาม ที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ เป็นการแข่งขันขี่ม้า Endurance ครับ กลับมาที่คุณพึ่งครับ คุณพึ่งไปแข่งครั้งนี้เนี่ย คุณพึ่งเลือกม้ายังไงเป็นม้าของตัวเองหรือเปล่า
จริงๆไปแข่งครั้งนี้เราเตรียมม้าไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็คือเราส่งม้านะคะจากเมืองไทยไปอยู่ที่ฝรั่งเศสไปเก็บตัวแล้วก็ไป
ครับ ครับ
training ที่นู่นค่ะ
ครับอืม
แล้วจริงๆตั้งความหวังไว้พอสมควรเพราะว่าม้าตัวที่ขี่เนี่ยเป็นม้าที่เคยได้แชมป์สุลต่านมิซันครับมาสองสมัยนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ด้วยด้วยศักยภาพของม้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีผลงานที่ดี
ครับ
นะคะ
อืมเห็นตะกี้เมื่อสักครู่ได้คุยกันบอกว่ามาคุณพึ่งบาดเจ็บเป็นอะไรครับ
ตัวนี้ น่าจะมาจากการเดินทางนะคะที่ที่เราสันนิษฐานกันนะคะก็คือพอดีเดินทางใช้เวลาจากฝรั่งเศสไปที่สาธารณรัฐเช็กเนี่ยก็คือใช้เวลาสามวัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ก็อาจจะมีระหว่างการเดินทางอาจจะมีผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะคะเพราะตั้งแต่ก่อนแข่งเนี่ยก็คือโดนเรียกตรวจสองครั้งนะคะเหมือนกับ
อืม ครับ อืม
ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยขี่ได้แค่สองเฟสค่ะ
ครับ อืมครับผม
ค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วคุยกันคุณพึ่งบอกว่าเพิ่งมาเริ่มจริงๆเนี่ยสิบปีหกปีนี่เองครับคิดว่าช้าไปไหม
ค่ะ จริงๆมีโอกาสก็ดีแล้วนะคะตอนนี้คิดว่ามีโอกาสที่ได้ทำมาถึงขนาดนี้ก็ดีแล้วเพราะว่ามีอีกหลายคนที่คงอยากจะ
ครับ
มีส่วนร่วมในกีฬา
ครับ
endurance แล้วก็มาถึงจุดนี้แต่ถามว่าถ้าเลือกได้ย้อนไปอีกนิดนึงขี่ได้ถ้าเริ่มต้นขี่มาได้เร็วกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้อีกหน่อยค่ะ
อืมครับก็นะครับแล้วก็
ค่ะ
ก็อายุไม่มีอุปสรรค
เสริมเสริมนิดนึง
ไม่ค่ะ
ครับ
แชมป์โลกปีที่แล้ว
ครับ
อายุหกสิบสาม
โอ้โห
เป็น
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเป็นกีฬาอะไรที่เราสามารถเล่นได้นาน
ครับ
นะครับแล้วก็การที่แข่งระยะยาวแบบนี้เนี่ยผมว่าอายุยิ่งมากยิ่งดี
ครับ
เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอารมณ์การวางแผนการตัดสินใจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาที่ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะ
อืม
control ตัวเองไม่ค่อยได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ระยะเวลาทาง
อืม
อายุไม่ใช่ตัวเลข
ได้ยินชัดเจนนะครับเมื่อตอนเบรกเนี่ยผมแอบสอบถามอายุทั้งสองท่านแล้วต้องบอกว่าทั้งสองท่านดูอ่อนกว่าวัยเยอะนะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกีฬาเนี่ยช่วยได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ครับอย่ามัวแต่ไปกินเหล้าไปเที่ยวนอนดึกนะครับเดี๋ยวแก่เร็วนะคุณเพิ่งกะจะขี่ม้าไปอีกกี่ปี
ก็ขี่ไปจนขี่ไม่ไหวค่ะ
ครับตอนนี้ทำทำธุรกิจอะไรอยู่
ค่ะ ก็เป็นเป็น dealer รถยนต์ค่ะอยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ
อืม ครับอ๋อบ้านเกิดผมเลยนครปฐมคุณคุณปั้นตอนนี้ทำธุรกิจอะไร
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ครับเป็นนักกีฬาอย่างเดียว
อยู่ครับ
นะเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วโอ้ยังหนุ่มอยู่เลยไม่น่าเชื่อครับแล้ว ทราบว่าคุณปั้นนี่ชอบทางด้านมอเตอร์สปอร์ตด้วย
ก็ตั้งแต่อายุสิบเก้า
โอ้โห
จนทุกวันนี้ก็ยังขับรถแข่งอยู่แต่ว่าน้อยลง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าช่วงตอนที่เรา คิดว่าเราจะ retire จากรถแข่งเนี่ยก็พยายามที่จะหากีฬา
ครับ
ใหม่ที่เราจะเล่นนะซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนที่เล่นกีฬาได้หลายอย่าง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าพอมาจับม้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพอ feeling เก่าๆมันกลับเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึก ชอบ
ครับ
และด้วยความเป็นนิสัยที่เขาเรียกอะไรดี คือเล่นอะไรแล้วต้องแข่ง คือถ้าไม่แข่งเนี่ยไม่เล่น
อืม ไม่เล่นมันไม่ไม่เร้าใจ
อ่าไม่ไม่เล่นอ่าไม่เร้าใจก็เลยไปมาจับพลัดจับผลูจากขี่เล่นก็ก็เริ่มต้นมามาแข่ง
ครับ
พอเริ่มแข่งนี้ก็เลยซีเรียสละ
อ่ะ
เริ่มค่อยๆเล่นจริงๆจังๆแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงตอนนี้
อืม เป็นอุปนิสัยส่วนตัวเลยว่าถ้าเล่นแล้วต้องแข่ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าไม่มีอะไรแต่บางคนก็ไม่ชอบแข่ง คือเล่นไปเรื่อยๆ
อ่าบางคน ครับก็กีฬาแบบนี้มันก็จะมีอยู่สองสองอย่างก็คือบางคนขี่เพื่อความสนุก
อืม ครับ ครับ
นะเพื่อทดสอบตัวเองเหมือนกับคนที่วิ่งมาราธอน
ครับ
ก็จะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือวิ่งเพื่อการแข่งขัน
อืม ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือวิ่งเพื่อสุขภาพนะในแข่งม้ามาราธอนก็แบบเดียวกันก็จะมีอยู่สองกลุ่ม
คือ อืม
แต่เราเราพูดถึงกลุ่มถ้าเป็น แชมเปี้ยนชิพแบบนี้เนี่ยอันนั้นกลุ่ม
ครับ
competition ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแข่งทั่วไปเนี่ยตั้งแต่ one star two star อะไรเนี่ยเราจะเห็นนักกีฬาที่มีสองแบบก็คือคนที่จริงจังแข่งเพื่อชัยชนะ
<laughs> ครับ ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่แข่งเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าฉันทำได้นะอ่าหรือเช็คว่าตัวเองแข็งแรงพอไหมอ่าเข้าใจที่จะขี่กับเขาไหมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีสองกลุ่ม
อืม แค่นั้น ครับ อืม ครับ คุณพึ่งครับ เสน่ห์ของกีฬาขี่ม้าอยู่ตรงไหน
ก็ได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างนะคะอย่างน้อยนะคือม้าเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือถ้าจับแล้วเนี่ยมันเหมือนมีเสน่ห์อะค่ะคือเราได้สื่อได้ได้สื่อกับสิ่งมีชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
นะคะแล้วการที่เราไปอยู่บนหลังม้าเป็นระยะเวลาที่นานๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่ายิ่งซึมซาบซึมซับอะไรหลายๆอย่างเข้าไป
ครับ
บวกกับกีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาที่ต้องใช้ความอดทน คือบางครั้งเป็นการพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ทางจิตใจเนี่ยสำคัญเลยค่ะบางครั้งเหมือนอยากจะยอมแพ้ละแต่เราก็ต้องสู้ท้ายสุดทำได้เราก็จะดีใจมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
คือหลายครั้งที่รู้สึกแบบนั้นเราก็ กับม้าเองเราก็มีความผูกพันนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับกว่าจะได้สำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ได้มาโดยง่ายเลยนะครับ คุณป้านะครับ เสน่ห์ของกีฬาขี่ม้า
ผมว่ามันเป็นเป็นกีฬาเดียวในโลก
ครับ
ที่อุปกรณ์กีฬาเป็นสิ่งมีชีวิต
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมมาจะแข่งรถเนี่ย คือเราจะขับยังไงก็ได้นะเครื่องพังเราก็เปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนชนไปก็มีอะไรเปลี่ยน
ไม่ต้องใส่ใจมาก
อ่าแต่ว่าม้าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
คือถ้าเราไปทำเขาจนแบบว่าเขาเสียหายพังบาดเจ็บนะมันก็อาจจะทำให้เราต้องทิ้งเขาไป
โอ้
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราขี่เขาเนี่ยมันต้องใจหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
นะเราต้องรู้ด้วยว่าเขารู้สึกอะไรเขาเหนื่อยไหมหรือเราจะจะเอาแต่ชนะอย่างเดียวเราโดยไม่สนใจว่าเขาจะเจ็บไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากของไอ้กีฬาประเภทนี้มันอยู่ตรงนี้มากกว่า
อืมอืม ครับ
นะครับว่าทำยังไงให้คนกับม้ามันเป็นใจเดียวกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ย้อนกลับไปว่านี่คือเสน่ห์
อืม
นะเพราะว่า และอย่างอย่างที่เพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ยในวงการนี้ที่ผมขี่กันมาด้วยกันทุกคนเนี่ยมักจะถามคำถามตัวเองเวลามันเกิดปัญหาเช่น ขี่ไปแล้วม้าไม่ไปเหนื่อยตัวเองเหนื่อยหรือเกิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนจะถามคำถามตัวเองหมดเลยมาทำอะไร
ครับ
ทำไมต้องมันเหนื่อยขนาดนี้ต้องมาทำอะไรแต่สุดท้ายพอลงมาแล้วม้าผ่านนะแล้วก็จบการแข่งขันเนี่ย
ครับ ครับ
จะได้ยินตลอดเลยแข่งครั้งหน้าเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าว
นะซึ่งซึ่งมันมันเป็นการผมว่ามันเป็นการทดสอบจิตใจนะ
อืมครับ
คือว่าถ้าใครที่ขี่แบบนี้นะถ้าใจไม่แข็งเนี่ยบางคนก็อาจจะเลิก
ครับ
นะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอนักขี่ม้าด้วยกันเนี่ยอย่างแรกเลยทุกคนจะถามอย่างเงี้ยเอ๊ะเรามาทำอะไรกันที่นี่ทำไมเราต้องมาลำบากแบบนี้แต่พอจบปุ๊บเอ้าเมื่อไหร่แข่งอีกเนี่ย มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ก็คงเหมือนกับวิ่งมาราธอนนะครับวิ่งสี่สิบสองกิโลคือนักวิ่งใหม่ๆทุกคนจะมีกิโลเมตรที่สามสิบห้าคือจะถามตัวเองแล้วมาทำอะไร
มาทำอะไร
บางคนถามบางคนถามมากกว่านั้นค่ะบอกว่าพวกเราบ้าหรือเปล่า
เออ ใช่ไหมครับ อืม แต่ก็นี่คือเสน่ห์ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็คือพอจบแล้วก็แบบเออเออเมื่อไหร่เอาอีกอะใช่ไหมคือมันผ่านช่วงที่ยากลำบากมาแล้ว
ค่ะใช่
ใช่
พอถึงเส้นชัยถึงความสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงครับ คุยเรื่องม้ามาแล้วรบกวนถามนิดนึงครับ ม้าตัวที่คุณปั้นขี่เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
คือผมว่ามูลค่าของม้าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ที่ผลงานของเขา
ครับ
นะครับซึ่งมันตอบไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ อีกอย่างนึงก็คืออย่างช่วงที่เราไปแข่งที่ยุโรเปียนนะ
ครับ
ผมแข่งอยู่เฟสที่สาม มี เด็กของ ยู เอ อี
ครับ
เดินเข้ามาบอกว่าเจ้านายอยากซื้อม้าผม
อ้าว ขอกันง่ายๆครับ
เราก็เราก็ไม่ไม่ตอบอะไรเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพวก ตะวันออกกลางเนี่ยเขาชอบซื้อม้า
อื
นะ
ม
อันนี้ว่าเราก็เออเราก็ภูมิใจนิดนึงว่าเอ๊ะอย่างน้อยม้าที่เรามาเนี่ยก็เป็นที่สนใจของระดับ top ๆเขา
ครับ
นะครับซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเราเก็บไว้เนี่ยแล้วเรา train ต่อไปเนี่ย
ครับ
โอกาสที่เขาจะสร้างชื่อเสียงกับเราเนี่ยมันมูลค่าเยอะกว่าที่เงินที่จะได้
ครับ
ถ้าถามว่ามูลค่าเท่าไหร่ผมตอบไม่ได้มูลค่าอยู่ที่ใจ
ก็คือประเมินค่าไม่ได้นะครับคุณพึ่งนะครับ
ครับ
ก็น่าจะน่าจะเหมือนกันนะคะคือม้าเนี่ยแต่ละตัวก็ศักยภาพไม่เหมือนกันมูลค่าก็คงต่างกันไปเราขึ้นอยู่ความผูกพันเราด้วยแล้วก็ผลงานที่เขาสร้างด้วยนะคะก็จะทำให้มูลค่าของตัวนั้นมันมากมากขึ้นไป
ครับ ครับ อืมแล้วทุกวันนี้มีโปรแกรมการฝึกซ้อมยังไงบ้าง
ก็ปกติเราจะวางตาราง training เอาไว้อยู่แล้วนะคะอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องขี่ สี่ถึงห้าวันนะคะแล้วก็นอกจากขี่ในสถานที่เราก็ต้องมีออกนอกสถานที่เพื่อไปเป็นฝึกตามเส้นทางภูมิประเทศเพราะว่าเวลาแข่งจริงเนี่ยเราไม่ได้ขี่แต่ในสนามเราต้องออกไปตามภูเขาตามป่านะคะ
ครับ อืม
อันนี้คือเราต้องต้อง train ทุกวันค่ะแล้วก็มีการใช้เครื่องวิ่งสำหรับม้าช่วยด้วย
อ๋อครับเหมือนลู่วิ่งของคน
ค่ะ ค่ะใช่เป็น
Treadmill
ครับอ๋อเหรอครับงี้
เป็นเป็นเครื่องวิ่งสำหรับม้าค่ะ
ต้องพูดคุยกับเขาทุกวันไหม
ก็อันนี้แล้วแต่แต่ใครนะคะแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นม้าที่ที่ตัวเองขี่เนี่ยคือคุยประจำค่ะแทบจะกอด
อืม เหมือนเป็นเหมือนเป็นคนในครอบครัวเราเลย
หอมเลยอะไรเงี้ย ค่ะใช่ค่ะ
ครับคุณปั้นอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
ผมอาจจะไม่ละเอียดเท่าเขานะเพราะว่าคือเราเป็นนักกีฬา
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าม้าที่เราขี่เขาก็เป็นนักกีฬาเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าในวงการนี้เขาก็บอกมันมีข้อแตกต่างระหว่างผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ม้าเนี่ยจะชอบผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเพราะว่าผู้หญิง
อ๋อ
เขาเรียกอะไรพูดเพราะ นะ สัมผัส
ผู้ชายผู้ชาย
<laughs>
เบาผู้ชายจะโหด
โหด
อ่า
กว่าอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับม้าที่เราขี่ว่าเขากับเราเนี่ย เข้ากันไหม
อืม
ซึ่งอันนี้มันยากมากในการที่จะเลือกม้าแต่ละตัวบางทีเนี่ยเราได้ม้ามาสี่ห้าตัวเนี่ย
ครับ
มันอาจจะใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ
คือคำว่าใช้ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแข่งไม่ได้นะแต่อาจจะมีความรู้สึกไม่เข้ากัน
ครับ
นะอาจจะไม่ชอบกันหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นในการที่เราจะได้ม้าที่ถูกใจเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายมันจะโยงกลับไปเมื่อกี้ที่บอกว่าไอ้มูลค่าเท่าไหร่ก็มาซื้อเราเราอยากขายไหมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือผมก็นั่งคิดว่าถ้าผมขายตัวนี้แล้วผมจะไปหาตัวไหนก็เกิดหายังไม่ไม่ถูกใจอีกใช่ไหมมันเหมือน
เออเกิดได้มาไม่ถูกใจ อืม
เพชรในตมอ่ะพวกนี้คือเราต้องควานหา
ครับ
แล้วเราก็ไม่แน่ว่าเราจะได้อย่างนี้อีกหรือเปล่า
อืม ครับโอ้กว่าจะจูนกันติดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าม้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่เครื่องยนต์กลไกนะครับไม่ใช่ว่าสตาร์ทแล้วก็ขี่ได้เลยหรือว่าอะไรพังก็เปลี่ยนแต่ม้าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการการดูแลเอาใจใส่ก็เหมือนเราทุกๆคนเราก็ต้องการดูแลเอาใจใส่ครับโปรแกรมการแข่งขันแมตช์หน้าจะไปที่ไหนครับ
นะครับ อีกต้นเดือนตุลานี้ก็จะไปแข่งที่มาเลเซีย
ครับ
นะครับก็ตอนนี้เป้าหมายเราเนี่ยก็ ก็ปรับเปลี่ยนแหละเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเน้นเยอะที่มาเลเซียเพราะว่าจะเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดในโซนนี้
ครับ ครับ
นะแต่วันนี้เราข้ามไปแข่งในระดับแชมเปี้ยนชิพไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นการที่ว่าหนึ่งเขาคงต้องไป รักษาแชมป์นะ
ครับอื
ซึ่งจะได้หรือไม่ได้ก็คงขึ้นอยู่กับ
ม
อุปกรณ์ที่เราใช้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นเพื่อนกันระหว่างไทยกับมาเล คือที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยแล้วเราไปแข่งที่มาเลครั้งแรกเนี่ยได้มีการคุยกันเรื่องกีฬาประเภทนี้
ครับ
จนวันนี้สี่ปีแล้ว
ครับ
เรามีการจัดการแข่งขันที่เรียกว่ามาเลเซียไทยแลนด์
ครับ
นะครับซึ่งเริ่มต้นจากสองประเทศก่อน เพื่อต้องการให้กีฬาประเภทนี้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เป็นการจัดในลักษณะที่ว่าเป็น international
ครับ
เราเริ่มต้นจากสองประเทศ เมื่อปีที่แล้วเราได้มาสี่ประเทศ ปีนี้ผมว่าน่าจะถึงหกหรือเจ็ดประเทศที่มาร่วม
อ๋อเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
นะครับ แล้วก็เราจะลักษณะการจัดก็คือจะเป็นเย่าเยือนคือเริ่มที่มาเลก่อน
ครับ
มาเลก็จะจัดประมาณเดือนมิถุนาพฤษภานะของไทยเนี่ยจะจัดที่ผมคือเดือนธันวา
ครับ
นะครับซึ่งธันวาเนี้ยตอนนี้ที่ confirm กันมาเนี่ยก็คือมีทั้งมาเลสิงคโปร์อินโด
ครับ
อินเดียออสเตรเลีย โอมาน
ครับ
แล้วก็ฝรั่งเศส
อืมโอ้เยอะ
ซึ่ง ซึ่งถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ย ผมว่าอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะสามารถจัดแมตช์กีฬาที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็เวลาเรา present ประเทศเราเนี่ยผมพูดด้วยความภูมิใจนะ ใครที่ไม่ได้ไปสัมผัสตรงนั้นไม่รู้หรอกคือ
อืม
พอเขารู้ว่าเรามาจากเมืองไทยเนี่ย ทุกคนก็ welcome หมด
อืมครับ
เขาเราโดยเฉพาะคนที่เคยไปประเทศไทย
ครับ
เขาจะพูดถึงบ้านเมืองเราเนี่ยค่อนข้างดี
ครับ
แล้วเวลาเราพูดว่าเรามีจัดอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่า ขอไปขี่ได้ไหมมีไม้มีไม้เช่าไหมมีไม้ยืมไหมมีอะไรเนี่ยเขาอยากมาเมืองไทย
<laughs> ครับ
ซึ่งผมก็มามองกันว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถจัดแมตช์ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะได้วันหนึ่งเราอาจจะได้จัดแมตช์แชมเปี้ยนชิพก็ได้
ครับ
ในระดับโซนหรือว่าอะไรนะครับ
อืม ครับ
เราก็หวังว่ามันน่าจะมีการพัฒนาไปทางนั้น
อืมครับผมก็คนไทยนะครับจริงๆแล้วในมีความสามารถไม่แพ้ชนชาติใดในโลกนะครับเพียงแต่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่าแล้วก็เราให้โอกาสหรือว่ามีแนวทางการพัฒนาหรือเปล่านักกีฬาไทยก็เช่นกันครับเหมือนกับท่านสองท่านนี้ก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับเป็นกีฬาที่คนไทยเนี่ยแทบจะไม่รู้จักเลยถ้าไม่มีข่าวมาก็คงยังไม่รู้ว่ามันมีการแข่งขันกีฬาประเภทนี้อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญพิเศษทั้งคู่นะครับคุณขอไปครับคุณ วุฒิรัตน์ คุณปั้นนะครับรัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์ครับขออภัยครับแล้วก็คุณพึ่งคุณวิภาวันภาวิทยาลาภนะครับที่มาร่วมรายการวันนี้วันนี้คนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ